สวัสดีครับ อ้ายริช พากินพาเที่ยวครับ วันนี้พามาขอเลขครับผม มาเที่ยวป่าครับผม อยู่ที่วัดเทพอาทรนิมิตร อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับผม
เจอกิ๊กยัง ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปดูพญานาคครับผม
มันเหลือแล้ว ดูพญานาคยาว
ครับผม พญานาคเกิด น่าจะเป็นจอมปลวกหรือเปล่าครับ
ปลวกนั่นแหละ
เป็นจอมปลวกใช่ไหมครับ ตรงไหนครับผม
ต้นไม้ไอ้ที่กอไผ่
เดี๋ยวให้เจ้าถิ่นนำทางครับผม
อ๋อ นี่จะไป จะพาไป
ครับผม
ไปเบิ่งจอมปลวก
ไปกับไปได้เลย
ดูครับ อันนี้เจ้าถิ่นครับผม
จ้า
ญาติโยม อ๋อ เพิ่งเจอวันนี้เหรอครับ อ๋อ ตามไปเลยครับพี่น้อง ดูครับ เผื่อได้โชคได้ลาภ อ้ายริช พากินพาเที่ยวครับผม วันนี้พามาชมจอมปลวกเป็นรูปพญานาคครับผม ตรงไหนครับ อ๋อ
ดูด้านนี้จะเหมือน
ตรงไหนครับ แนะนำด้วยครับ
ด้านนี้จะเหมือน
พี่น้องเห็นเลขเป็นตัวอะไรครับ
เนี่ยเขาดูอยู่ที่ต้นไม้เนี่ย
อ๋อ
ครับ บางคนก็เห็น 23 บางคนก็เห็นแล้วแต่
สวัสดีครับ อ้ายริช พากินพาเที่ยวครับ วันนี้อ้ายริช พากินพาเที่ยว จะพามาทำบุญที่วัดป่าเทพนิมิตรครับผม ไม่ได้มาหาหน่อไม้นะครับ จะพาเพื่อนๆมาหาหวย มันเป็นความเชื่อของชาวบ้านครับผม เผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันครับผม ครับผม อ้ายริช พากินพาเที่ยวครับผม วันนี้จะพามาดูความเชื่อของชาวบ้าน
ชาวบ้านเจ้าของก็เชื่อครับ
ใช่ครับ ผมก็เชื่อ <laughs> เห็นเป็นตัวอะไรครับ
เออโปรดไปลูกหลานศาลาหลวงพ่อสิแล้วเด้ สาธุ
สาธุ สาธุเด้อ บารมีของหลวงพ่อ
คือเห็นเลข 21 มาเนี่ย
ไส
ฮะ
ไส ฉันเขาเบิ่งได้บ่
ได้ค่ะ
เห็นแล้วครับ เลข 21 เห็นบ่พี่น้อง ปะทู เสือเด้อ อ้ายริชพากินพาเที่ยวขอจบทริปการท่องเที่ยวทำบุญ ณ วัดป่าเทพนิมิตรแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม คลิปหน้าอ้ายริชจะพาไปเที่ยวไหนติดตามการเดินทางของอ้ายริชได้เลยครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ